เปิดชีวิตล่าสุดของเควินวงวงลังะอ,อนค่ะหลังจากที่กลับไปอยู่บ้านเกิดที่จังหวัดกาลสินคุณผู้ชมขะชีวิตปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะลาบากเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนคือว่าหลายคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็ยังจําได้นะคะสําหรับเขาคนนี้ค่ะนั่นก็คือเควินวงปงลางะอนหรือว่านายอนุชิตกุลศรวัย44ปีเป็นคนที่เล่นแคนของวงปงลางสะออนค่ะที่มีตอนนั้นผมยาวๆนะคะแล้วก็เป่าแคนอยู่ค่ะก่อนหน้านี้มีค่ะว่าเจ้าตัวเนี่ยป่วยเป็นโรคเกาต์แล้วก็บวหวานนะคะผอมลงมากผู้ชมค่ะคือกิจวัตรประจําวันเนี่ยบางอย่างก็ดูแลตัวเองไม่ได้นะคะแต่ล่าสุดค่ะทางด้านของเหลือเฟือจกมกนะคะก็มีการทําคลิป เหมือนเป็นชีวิตปัจจุบันค่ะของหนุ่มเควินผ่านทางช่อง YouTube เหลือเฟอร์ชานเลคือหนุ่มเควินเนี่ยได้มีการเผยชีวิตปัจจุบันนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยย้ายกลับมาอยู่บ้านที่จอดการสินแล้วแล้วก็ออกมาเผยอาการป่วยที่เริ่มป่วยในช่วงแรกๆนะคะบอกว่าเนี่ย ไม่ได้รักษาเพราะว่างานเยอะเดินสายทํางานอาการตอนนี้คือยืนตรงไม่ได้เลยนั่งบางครั้งเนี่ยก็ลุกไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยทรมานมากๆกันนะคะช่วงที่อาการหนักที่สุดเลยคือได้แค่กระพริบตาขยับร่างกายไม่ได้เลยกระพริบตาอย่างเดียวทนทรมานแบบนี้ย20ปีแล้วเป็นตั้งแต่ปี2 5 4 6ค่ะเป็นเป็นหายหายแล้วก็แล้วแต่จังหวะนะคะถ้ากินอาหารผิดไหมพักผ่อนพอหรือเปล่าใช้ข้อเยอะไหมถ้ามีแบบอาการก็จะแดงขึ้นเรื่อยๆนะคะกระดูกเนี่ยโอโ้โหต้องถึนขนงขนาดต้องกินยานเลยค่ะทุกวันนี้ ทํางานเก็บขวดเก็บของไปขายไม่มีไรายได้หลักอะไรค่ะบ้างก็มีจ้างไปร้องเพลงอยู่บ้างนะคะแล้วก็ออกมาเผยชีวิตปัจจุบันยอมรับว่าตอนนี้ลําบากทุกวันนี้ได้เงินเดือนจากเงินคนพิการอยู่ที่800บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะอะไรก็ตามนะคะก็หลายๆคนที่อยากจะสนับสนุนผลงานของพี่เขาเนี่ยก็สามารถไปช่วยเหลือเขาได้ค่ะต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเหลือเฟือชแนลด้วยนะคะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวันอย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรถได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ